ขณะนี้นะครับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ 44 ต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพ กำลังจะเข้าสู่สถานีนครปฐมนะครับ เดี๋ยวเข้าในรางที่ 1 นะครับ รางฝั่งนี้นะครับ เป็นดีเซลราง DAEWOO นะครับ คันนำ2529ครับ คันที่2นะครับหมายเลข2531แล้วก็อีกคันหนึ่งหมายเลข2525นะครับ เข้าสู่สถานีนครปฐมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับขบวนรถด่วนพิเศษดีเซลรางนั่งปรับอากาศที่ 44 ต้นทางสถานีสุราษฎร์ธานีปลายทางสถานีกรุงเทพนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ